ทริปนี้พาไปเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพเลย แต่ธรรมชาตินี่คือเต็มๆเขียวๆเท่านั้นเลยครับ ที่นี่คือเขาช่องลมจังหวัดนครนายกครับ เดินทางไม่ไกลน้ำตกลำธารนี่คือชุ่มฉ่ำสุดๆ เขาช่องลมจะสวยขนาดไหนไปชมกันได้เลยครับ
โอ้ สวัสดีครับ เปิดคลิปเรียบร้อยนะฮะนี้เราอยู่กันที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ เราจะไปกันที่เขาช่องลมนะ ผมเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนั้นก็คือว่าติดมากๆ ไปเขาช่องลมแล้วก็เอาเอ่อซาวที่อัดเสียง recorder นะ ไปนั่งฟังเสียงน้ำตกเพื่อที่จะมานั่งทำงานแล้วก็ฟังเสียงน้ำตกไป โอ้โหคิดดู art ขนาดไหน แต่ว่าช่วงนั้นที่ไปเหมือนเป็นแบบหน้าแล้งอ่ะ คือแบบมันไม่เขียวเลยนะ <laughs> ช่วงนี้ก็เลยแบบเฮ้ยมากับมิ้นท์อีกทีนึงนะครับ เออวันนี้ก็เลยพามิ้นท์มาด้วย แล้วก็จะไปแบบหน้าเขียวๆกันหน่อยให้เห็นต้นหญ้าสีเขียวๆกันนิดนึง แต่เดือนนี้ก็เป็นเดือนเก้าแล้วเขาบอกว่าถ้าหน้าพีคๆน่าจะเป็นช่วงตั้งแต่เดือนห้าถึงเดือนเจ็ดพวกนี้กำลังแบบสวยๆเลย นี่ก็ตื่นมาตั้งแต่เช้าเลยนะตีสามครึ่งนะครับ แล้วก็เอ่อขับรถกันมาเอาน้ำใส่เข้าไปในกระบอกน้ำแล้วก็ตอนมานี่ก็ฝนตกด้วยนะครับ แล้วก็มาถึงที่นี่ประมาณหกโมงนะครับ ซึ่งเป็นแทบจะคนแรกของที่นี่เลย <laughs> ไม่มีใครเลยนะครับ แล้วก็เรือรอบแรกเขาเปิดประมาณหกโมงด้วยไง ผมก็กะจะขึ้นเรือไปเลยนะครับ ซึ่งเรือเนี่ยก็จะมีทั้งแบบเหมาไปเลย หรือไม่ก็รอจอยกันแต่ละคนแต่ละคนรอจนเต็มอ่ะ ถ้ารอจนเต็มเนี่ยก็จะประมาณ สองร้อย บาทต่อคนนะครับ แต่ว่าถ้าเหมาไปเลยก็ หนึ่งพันห้าร้อย และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าข้างในนะครับไม่มีห้องน้ำนะครับ ปวดขี้ขึ้นมาตอนเดินเขานี่ก็ร้องเหมือนกันนะ เป็นไงขี้เสร็จเรียบร้อย
ไม่ได้ขี้
<laughs> โอ้โหนี่ใส่ชุดอะไรเนี่ย ขอดูขอดูคอสตูมวันนี้หน่อยครับผม โอ้โห อือหือ รองเท้าบูทบ้านน้ำท่วมนะครับคนนี้ โอ้โห วันนี้เราเตรียมแบบเหมือนกับเป็นพิติ๊ก Navigator ไหม แต่หมวกไม่ได้เลยมิ้น <laughs> ลายดอกพี่ติ๊กเขาไม่ใส่หมวกลายดอกมิ้น
ได้ ไม่ใช่ลายดอกแกดูหมวกดีๆลายอะไร ไม่ใช่ลายดอก
ลายมังกรเนี่ยนะ
ลายเงือก
ลายเงือก
แต่อันนี้หน้าเงือก
<laughs> หน้าก็เงือกอยู่แล้ว มันเหมือนเป็นคุณหนูโนเนะไงไม่รู้
เท่เดียวไม่น่ารัก
เหมือนเป็นมารุโกะอะมิ้น
ไม่น่ารัก
การมาเช้าๆแบบนี้ข้อดีคือจะได้เจอกับหมอกอ่อนๆตอนเช้าด้วยกระจายเต็มพื้นที่เลยครับ และเราก็ได้ไปเจอน้องอีกสองคนที่จะมาหารค่าเรือในทริปนี้ด้วย ปกติจะ หนึ่งพันห้าร้อย นะหารกันสองคู่ก็จะเหลือคู่ละเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับเขาช่องลมเนี่ยจะอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ คือเขาใหญ่เนี่ยกินพื้นที่กว้างไปถึง สี่ จังหวัดเลย ก็คือสระบุรี นครราชสีมา ปราจีน และก็นครนายกนี่แหละครับ เป็นป่าพื้นใหญ่ในเทือกเขาพนมดงรักครับ
นี่ครับ ประจานหน่อยประจานหน่อยใครกินไว้นะครับ อย่างนี้นะฮะ อย่าเอามาทิ้งไปแบบนี้นะ
ในขณะที่เราเดินทางไปโดยเรือก็จะเห็นภูเขาเล็กใหญ่สลับซับซ้อนกันหลายลูก แล้วก็เป็นแหล่งกำเนิดของต้นน้ำลำธารหลายสายเลยครับ ที่นี่ก็มาเที่ยวตั้งแต่เดือน หก ถึงเดือน สิบ นะ ควรเตรียมพวกหมวก ร่ม เสื้อกันฝน น้ำดื่ม แล้วก็ใส่เสื้อผ้าบางๆ สบายๆไป ที่สำคัญคือรองเท้าต้องไม่ลื่นด้วยนะครับ เราจะได้เห็นธรรมชาติเขียวๆกับเหล่านกต่างๆเพียบเลยครับ สวยงามมากๆเลยครับ
ตอนนี้นะครับร้องไห้นะครับโห
ไม่ได้ร้องไห้โว้ย
ลุงขับเรือบอกว่าถ้าเราโชคดีเราก็จะเห็นสัตว์ต่างๆลงมาหากินนะครับ พวกช้างกวางนกเงือกต่างๆ แต่โชคเรานี่คือเห็นแต่แมงมุมข้างเรือกับแมลงสเก็ตบนน้ำนี่แหละครับ
ชีวิตนี้มีแต่ไหลลื่นลื่นไปลื่นมา
ตรงนี้ก็คือแวะจุดหนึ่งก่อนนะครับ ชื่อน้ำตกผางามงอน เป็นแบบกิมมิคเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะไปน้ำตกเขาช่องลม โอ้จะน้ำเยอะมากแล้วก็เขียว ก็ต้องปีนป่ายกันนิดนึงนะสำหรับคนที่มาที่นี่นะครับ มิ้นไปลูก โอ้แต่สวยมาก ธรรมชาติสุดๆเลย
รองเท้ากูเนี่ย
<laughs> มิ้นรองเท้ามันออกแบบมาให้ให้ปีนไหม หรือว่าเป็นแฟชั่นเฉยๆ เก่งครับ โอ้แต่น้ำตกตลอดสองข้างทางเลยสวยเนาะ
โอ้โห วิวนี่คือสมกับที่ได้รับฉายาว่ากรีนแลนด์แห่งเมืองไทยนะครับ มองไปทางไหนก็สีเขียวเต็มไปหมด ตรงจุดนี้ก็จะมีน้ำตกเล็กๆนะสำหรับเด็กหรือแบบคนแก่ที่เดินได้ไม่ไกลอย่างเงี้ยก็มาตรงนี้เลย แต่ถ้าเดินไหวเนี่ยก็ไปต่อกันครับ ซึ่งทางเดินก็ไม่ได้ไกลนะครับ แต่ว่าต้องอาศัยการปีนป่ายซะหน่อย เขาก็จะมีเชือกเป็นจุดๆให้ด้วย เที่ยวสุดตัวมาทั้งทีก็ต้องไปให้สุดให้ได้ครับ
ผมชาติที่แล้วเป็นซุนหงอคง เรื่องความไวนี่ไม่ต้องพูดถึง เดินแป๊บเดียวชึบชึบชับชับก็มาถึงยอดเขาแล้วโอ้ยเรานี่มันเก่งจริงๆวะ
และข้างบนนี่คือน้ำตกสวยมากนะครับ น้ำตกผางามงอนนี่ก็เป็นอีก unseen หนึ่งที่ได้มาเจอในทริปนี้นะครับ รอบๆนี้มีแต่ป่าสีเขียวและเสียงน้ำตกสดชื่นมากๆ ถ้าใครเดินไหวเนี่ยโหกัดฟันเดินมากันอีกนิดนึงนะฮะ ให้มาเจอน้ำตกนี้นะครับ รับรองว่าคุ้มค่าเหนื่อยแน่นอน แต่ว่าก็ระวังความลื่นนิดนึงนะครับ โหจุกนี้เกือบจะตกไปแล้ว
โอ้โห เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าทางเดินก็ ค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะ เออ มีเถาวัลย์มีอะไรเต็มไปหมดเลย ตอนแรกนึกว่าจะแบบจิ๊บจิ๊บไงเบเบ ตอนแรกเห็นน้ำตกเล็กๆอันนู้นนะ นึกว่าถึงแล้ว อ๋อไม่ใช่ ต้องเดินต่อไปอีกนิดนึงนะครับ เป็นน้ำตกแบบโหสูงเลยอ่ะ เป็นสิบเมตรเลย สวยมากเลยนะครับ น้ำเยอะเลย แต่ว่าเวลาเดินเขานะ ต้องระวังหน่อย โหปีนแต่ละอย่างแล้วก็ บางอันก็มีแมงมุมนะ มีบุ้งอยู่นะบางทีก็เอามือจับไประวังด้วยนะครับ โอ้ยโอเค เสร็จจากจุดนี้เดี๋ยวไปที่ไฮไลท์ของเรานะครับ เขาช่องลม ไปลองดูหน่อยไป
มาต่อกันที่เขาช่องลมนะครับ เป็นไฮไลท์ในทริปนี้เลย ระยะเดินทางไปถึงน้ำตกเขาช่องลมนี่ก็จะขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำนะครับ ถ้าน้ำลดก็จะเดินเยอะนะฮะ ถ้าน้ำขึ้นก็จะเดินน้อยหน่อย เพราะเรือจะไปส่งได้ใกล้น้ำตกมากขึ้น ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นธารน้ำตกกับหินเล็กๆน้อยๆตลอดเส้นทาง ผมมาเดือนเก้านะก็เดินไปประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตร ก็จะเจอน้ำตกเขาช่องลมแล้วครับ เป็นน้ำตกที่ไม่ได้ใหญ่นะ แต่น้ำไหลแรงมากๆ แต่ก่อนจะไปถึงน้ำตกเขาช่องลมเนี่ยเราก็หยุดแวะพักกันก่อนนิดนึงครับ
ตอนนี้ก็มาพักผ่อนก่อนเพราะว่าเหนื่อยเหลือเกิน <laughs> จากที่ไปปีนเขาตรงนั้นมา มันเหนื่อยมาก อันนี้เป็นอุปกรณ์พิเศษนะครับผมที่เอามาเป็น bottle bottle เป็นกระบอกน้ำเออสำหรับแบบไปออกกำลังกายหรือเวลาที่มากิจกรรมข้างนอกแบบนี้เออเราก็สามารถพกมาได้
เก็บอุณหภูมิ
ก็คือกินได้สองด้านด้วย อันนี้ก็คือเปิดแบบนี้ทีนึงเนี่ยเป็นการกินแบบกระดก น้ำมันเย็นอยู่เลยอ่ะเอามาตั้งแต่ตอนเช้าอ่ะน้ำมันเย็นยังเย็นอยู่เลยเออเก็บอุณหภูมิได้ดีมากและแบบที่สองก็คือกินแบบหลอดดูด
มันเก็บอุณหภูมิ
แบบผู้ดีผู้ดีอะไรอย่างเงี้ยเออได้เลย อันนี้คือแบบทำออกมาสะดวกมากกินได้สองทางเขาบอกว่าเป็นเฉพาะของ bottle bottle เท่านั้นที่มีแบบนี้กินน้ำซะหน่อย <laughs> ตัวเองก็เหนื่อยเหมือนกันแหละ ส่วนกินแบบที่สาม อันนี้ไม่เบื่อแบบเวลาทำความสะอาดก็ล้วงเข้าไปแล้วก็เออล้างๆได้
และฐานของ Bottle Bottle เนี่ยยังเปิดออกมาได้นะครับ ไว้ใส่พวกยาวิตามินของเล็กๆน้อยๆ สะดวกมากๆ มาพร้อมกับขนาด ยี่สิบสี่ ออนซ์ สามสิบสอง ออนซ์ และก็ สี่สิบ ออนซ์ครับ โหสีนี่คือสวยจริงๆฮะ
แล้วมันคงทนแข็งแรงทนทานมาก
อ่าสีสวยค่ะ ดีไซน์เจ๋ง
น้องน้องไม่มีค่าตัวนะถ้าน้องเข้ามาครับน้องหิวน้ำไหมน้องกินน้ำจากนี่ไหม อ้าว
ไปเลย
อะไรวะ กินเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยกันแต่ว่ากล้องใหญ่ไม่ไหวแล้วนะครับตอนนี้เมื่อกี้ เดินเซเลยมาถือกล้องใหญ่มิ้นเอากล้องเอาให้เราหน่อยเดี๋ยวเราจะใช้ กล้องกล้องตัวนี้พอไม่งั้นเดินไม่ไหวกล้องตัวเล็กสเปคโหดจาก ดี เจ ไอ นะครับซื้อได้ที่ซูมคาเมล่าเฮ้ ยังไม่วายคิดถึงสปอนเซอร์ตัวเองจะเอาไม่รอด
มิ้นนางนี่เหมือนเปื่อยๆนะครับ นางบอกฉันขอนั่งตรงนี้แหละ แกไปถ่ายรูปมาให้ฉันดูให้ได้นะ
คือแบบผมว่านะเหมาะกับสายแบบ เอ่อเพิ่งเริ่มต้นอ่ะคนที่แบบเอออยากจะไปลองเดินป่าเดินเทรคเดินเขาแล้วก็ แต่ก็ไม่ได้อยากให้มันแบบลำบากมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเออผมว่าที่นี่เหมาะเลยเพราะว่าก็เดินทางสะดวกสบายนะธรรมชาติแบบว่าเต็มเต็มนี่ เดินไปพร้อมๆกับข้างๆก็เป็นน้ำตกนะครับ แล้วก็มีความลื่นไถลนิดนึงนะฮะ นางบอกนางไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าวันนี้เหมือนนางไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ผมก็ต้องรับหน้าที่นะฮะพี่ติ๊กนะครับ navigator แต่ตอนนี้นะฮะ มันติ๊กกลิ่นสีนะตอนนี้โอ้ยลื่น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 อันนี้มินก็ไม่ได้มากับผมนะนางเหมือนจะแบบป่วยๆอยู่นิดนึงนะครับอะไรที่ลำบากลำบากนะครับผมบอกเลย ไม่รอดยกเว้นบันจี้จัมป์เลยที่มันกล้าโดดมินเคยบอกผมนะว่า นางจะไม่ทิ้งผมหรอกในวันที่นางลำบาก แต่ถ้าวันที่นางสบายไม่แน่เหมือนกัน และเนื่องจากว่าตอนนี้นะฮะเราก็มาเป็นแบบคนแรกนะเรือลำแรกของหกโมงเช้าเลยนะฮะแดดก็เลยไม่ค่อยมีเท่าไหร่คนน้อยนะฮะ โอ้มันไปทางไหนวะเนี่ย แต่ข้อเสียคือ ไม่มีคนนำทางนะครับไม่รู้ว่าไปทางไหนตอนนี้ เดินจนงูขึ้นขาแล้วก็ยังไปไม่ถูก ไปยังไงวะเนี่ยโอ้โหมีไม้ไผ่ด้วยนะครับมีไม้ไผ่ โอ้โหมีไม้ไผ่ ที่ต้องเดินไปอย่างนี้เหรอ ตะไคร่ทั้งนั้นเลย ถ้าลงไปก็น้ำเลย มีตะไคร่แล้วนะครับตอนนี้ขาดแต่ใบมะกรูด ต้องมีคนดูแบบ คิดว่าเราจะแบบตกน้ำซะบ้างอะไรเงี้ยต้องมีบ้างอะต้องมีคิดบ้างแหละ มินนะครับตอนแรกนางแบบอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกเราก็คิดว่าเฮ้ยมินจะมาว่าวันนี้คือไม่ไปก็ได้เดี๋ยวไปวันหลังก็ได้อะไรเนี้ยนะ นางก็บอกว่าเฮ้ยตั้งใจจะมาแล้วถ้าอาการไม่ดีนิดหน่อยมันไม่ค่อยรู้ไงว่าตัวเองอ่ะเป็นอะไรเพราะฉะนั้นไปให้แบบเดินเหนื่อยๆเลยให้มันแบบหนักเลยจะได้แบบไปโรงพยาบาลแล้วเออโรงพยาบาลจะได้วินิจฉัยถูกว่าเป็นอะไรปรากฏพอมาตรงนี้นะครับมิ้นมาสิ นางบอก ไม่ไปฉันป่วยนะ อ้าว อะไรวะ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า เฮ้ยมันไปไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย โอ้โหเอาจริงเหรอเนี่ย ไม้ไผ่อีกแล้ว
แวบแรกที่เห็นเถาวัลย์นี่โอ้โหเหมือนงูเลยนะครับ และเนื่องจากน้ำเนี่ยเดี๋ยวมีขึ้นมีลงเขาก็เลยไม่ได้สร้างสะพานอะไรที่แข็งแรงเท่าไหร่ ก็จะเป็นแค่สะพานไม้ไผ่เล็กๆนี่แหละครับ ก็ต้องระวังมากๆเหมือนกันล่วงลงไปนี่ก็โอ้โหทั้งน้ำทั้งหินเต็มไปหมดครับ
โอเค เออตรงนี้น่าจะสุดทางแล้วเพราะว่าข้างหน้าไปไม่ได้แล้วไม่มีทางไปแล้วนะครับ คือถ้าจะไปได้ก็ต้องว่ายน้ำไปแล้วตรงนี้น้ำตกสวยมากแล้วก็น้ำตกแรงแบบแรงแรงชิบเป๋งครั้งที่แล้วมานะหยิมหยิมเหมือนแมวฉี่แต่ตอนนี้มาแบบโอ้โหอย่างกับน้ำตกทีลอซูนะตอนนี้ ชุ่มฉ่ำมากแล้วก็โอ้สวยงามมากตรงนี้สดชื่นมากเลยครับสำหรับใครที่แบบเออชอบบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะผมแนะนำมาเลยแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะขับรถมาประมาณ สองชั่วโมงประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าให้ดีก็มารอบแรกนะประมาณหกโมงเช้านี่ก็เออกำลังกำลังดี เพราะว่าแดดไม่ออกถ้ามาแบบ เจ็ดแปดโมงกว่าจะเก้าโมงสิบโมงอะไรเงี้ยอาจจะแดดเยอะแล้วก็ไม่ได้หมอกแต่ตรงนี้คือแบบ โอ้ ธรรมชาติไม่ไหวเดี๋ยวเรากลับกันก่อนนะครับตอนนี้ตูดขี้เกลือขึ้นแล้วนะฮะ เอ้ย
ผมว่าเวลาเราได้มาเจอธรรมชาติแบบนี้นะ แม้มันจะแบบเปียกๆชื้นๆเหงื่อออกตัวเหม็นๆแต่มันก็ทำให้ใจเราได้รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกได้ปล่อยวางอะไรบางอย่างไป มนุษย์เราเนี่ยก็ขาดธรรมชาติไม่ได้จริงๆ และที่เขาช่องลมก็เหมาะมากกับการได้มาเจอธรรมชาติเต็มๆแบบนี้นะฮะ น้ำตกนี่คือดังแบบหูแตกนะฮะ ซีนนี้คือผมอยากถ่ายกับน้องผีเสื้อมากๆนะ นางไม่ยอมเข้ากล้องสักที สักพักนางก็ยอมเข้ากล้องแต่โดยดีครับ โอ้โห ให้ความร่วมมือสุดๆ ที่ไหนมีผึ้งมีผีเสื้อนะก็จะมีความอุดมสมบูรณ์มากๆครับ เขาอยากให้สิ่งเหล่านี้อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปเที่ยวกันที่เขาช่องลมครับ แล้วก็น้ำตกผางามงอนะ ใครเดินไหวก็ไปให้สุดเลยครับ สายถ่ายรูปนี่ก็ต้องไม่พลาดเลย เขื่อนขุนด่านปราการชลเนี่ยสร้างขึ้นจากพระราชดำริของรเก้าเพื่อไปทำเกษตร อุปโภคบริโภค เพิ่มปริมาณน้ำใต้ดิน แล้วก็เพาะพันธุ์สัตว์น้ำ แล้วก็ยังกลายเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายกให้ชาวบ้านมีรายได้ด้วย ใครจะไปคิดนะครับว่ากำแพงสูงใหญ่ขนาดนี้ข้างในอาจมีไททันก็ได้นะครับ ไปการ์ตูนเฉยเลย และขากลับเราก็มาแวะร้านข้าวกันหน่อยครับ ที่นี่คือครัวลุงกั้งครับโหเขาประกาศเลยว่าไม่แน่จริงไม่อยู่ในซอย เพราะร้านแกอยู่ในซอยลึกเหมือนกัน นครนายกนี่ก็ต้องมากินอาหารป่ากันซะหน่อยครับ แบบนี้
นี่มะระผัดไข่นะครับ เออทำอร่อยดีนะ ไม่ได้แบบขมปี๋อะแต่มันมีความแบบหวานๆแล้วก็มีขมของมะระเออทำอร่อยดีใช้ได้
มาล่าผัดไข่มันอาหารป่ายังไงก่อนมะ น้ำแข็งเหลือนี่เราก็เอาใส่กระติกลงไปฮะ ร้านนี้ก็กินไปชมสัตว์ไปด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลย จากนั้นเราก็ตีรถกลับนะครับ พาคนป่วยกลับบ้านซะหน่อย ระหว่างทางนี้ก็มีแวะคาเฟ่บิทเทอร์สวีทนะครับ คาเฟ่บรรยากาศดี ไปแวะเติมพลังกันระหว่างทางกลับครับ
บัตเตอร์เบียร์นะครับที่สั่งมานะ แล้วก็ให้ใส่ให้ใส่กระบอกน้ำด้วย เพราะว่าเดี๋ยวจะกินน้ำแข็งแล้วก็เดินทางกันต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับออกเดินทางทุกครั้งนะ ไปผจญภัย outdoor นะก็ต้องอย่าลืม water bottle นะครับหรือคนที่ออกกำลังกายด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นสั้นๆนะ เดี๋ยวลากันไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ